ลักขณสูตร ซึ่งได้กล่าวเกือบ2 อาทิตย์พอดีเลยโอ้เป็นพระสูตรที่ยาวมาก อยู่ในหมวดทีฆนิกาย เราสนทนาเรื่องอื่นด้วยก็ แต่ก็เรื่องก็ยาวเหมือนกัน ข้อความใน ลักขณสูตร ซึ่งเป็นสูตรที่ กล่าวถึงลักษณะของกรรม ที่ทำให้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีมหาปุริสลักษณะ ที่เรียกว่าลักษณะของผู้ที่เป็นมหาบุรุษ ความเป็นมหาบุรุษนั้นรูปร่างกายก็อยู่ส่วนหนึ่งด้วย เป็นนิมิตเป็นเครื่องหมาย เป็นเครื่องบ่งบอก อันมหาปุริสลักษณะหรือลักษณะของมหาบุรุษอันนี้นี่ก็มาจากการทำกรรม กรรมอะไรบ้างซึ่งเราก็ฟังมาหลายกรรมแล้ว วันนี้มาดูกรรมเกี่ยวกับเรื่องการใช้สายตาบ้างการใช้สายตาก็เป็นกรรมเหมือนกันนะ ก็ความในคัมภีร์ท่านกล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเคยเป็นมนุษย์ในชาติก่อน ในภพก่อนในกำเนิดก่อน ไม่ถลึงตาดู ไม่ค้อนตาดู ไม่ชำเลืองตาดู ก็คือพวกนี้ลักษณะการใช้สายตามองด้วยความโกรธนั่นเองเรียกว่าไม่ใช้สายตาแบบนี้มอง เป็นผู้ตรงมีใจตรงเป็นปกติ แลดูตรงๆและแลดูพหุชนด้วยตาน่ารัก ว่ามองด้วยเมตตาจิตนั่นเอง ตถาคตย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เพราะกรรมนั้นอันตนทำสั่งสมพอกพูนไพบูลย์ ครั้นจุติจากสวรรค์นั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้ย่อมได้ซึ่งมหาปริศลักษณะสองประการเหล่านี้คือ มีพระเนตร สีดำสนิทเรียกว่าตาตรงที่ควรดำเนี่ยดำสนิทเลย มีดวงพระเนตรดุจตาโค ตาเหมือนกับตาวัว พระมหาบุรุษสมบูรณ์ด้วยพระลักษณะสองประการนั้น ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อเป็นพระราชาจะได้ผลอะไรเมื่อเป็นพระราชาจะได้รับผลข้อนี้คือ เป็นผู้ที่ชนทั้งหลายเห็นแล้วน่ารักใคร่น่าพอใจของพราหมณ์และคฤหบดี ของชาวนิคมของชาวชนบทของโหราจารย์มหาอมาตย์กองทหารของนายประตู อมาตย์บริษัทของพวกเจ้าเศรษฐีของพระราชกุมาร ก็เรียกว่าเป็นที่น่ารักใคร่น่าพอใจว่างั้นใครก็อยากดูใครก็อยากพบใครก็อยากเห็น ถ้าพระมหาบุรุษ ทรงออกผนวดจะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีหลังคาคือกิเลสอันเปิดแล้วในโลก เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะได้รับผลข้อนี้อีกคือ เป็นผู้ที่ชนทั้งหลายเห็นแล้วรัก เป็นผู้ที่รักใคร่พอใจของภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เทวดา มนุษย์อสูรนาคและคนธรรพ์ คือใครๆก็หวังที่จะพบหวังที่จะเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า บางคนบอกว่าถึงจะเดินทางเป็นร้อยโยชน์พันโยชน์ เพื่อที่จะไปพบไปเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็จะไป คิดดูอย่างผู้การก็บอกว่าเดือนหน้าเนี่ยก็จะไปอีกแล้วใช่ไหมขนาดร่องรอยแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าใช่ไหมคนก็ยังไปกราบไปไหว้ไปบูชาไปตามลำลึกนึกถึงใครก็อยากพบใครก็อยากเห็นผู้ที่มีลักษณะที่ประกอบด้วยบุญอย่างนั้น นั้นเป็นที่รักใคร่พอใจของพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นที่รักใคร่พอใจของเหล่าเทวดาทั้งหลายเพราะว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ไม่มีโทษภัยแม้แต่นิดเดียวเลยในตัวของพระองค์เอง ฉะนั้นพระองค์นั้นมีคุณงามความดีอยู่ในตัวพระองค์นี้มากมายมหาศาลซึ่งผู้ที่ตามระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าแล้วสบายใจ สุขภาพจิตไม่ดีนะ เหนื่อยล้า ฟุ้งซ่านไม่สงบ ไม่มีความมั่นใจขาดความมั่นคง ถ้าตามระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าสักพักหนึ่ง ความสงบมันจะเกิดขึ้นความเชื่อมั่นจะเกิดขึ้นเรียกว่าใจนี่เริ่มมีกำลังขึ้น ขณะที่ใจฟุ้งซ่านใจขณะนั้นนี่อ่อนแอเป็นใจที่ไม่มีกำลัง ใจในขณะนั้นขาดอะไร ขาดศรัทธาศรัทธาพละไม่มี พอไม่มีศรัทธาพละปุ๊บตามระลึกนึกถึงคุณของท่าน พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นพระอรหันต์เป็นผู้ปราศจากราคะเป็นต้นปราศจากโทสะปราศจากโมหะ ปราศจากอุทธัจจะกุกุจจะเป็นผู้ที่สงบระงับเป็นผู้ที่เปี่ยมล้นไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณหวังประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย นึกถึงนะหน้าของพระองค์ที่เอิบอิ่มไปด้วย พระเมตตา เมตตาของพระองค์นี้เป็นเมตตาระดับอัปปมัญญาเป็นเมตตาระดับฌานที่สูงสุดเป็นสายตาที่ไม่พ้นดูใครด้วยสายตาแห่งความโกรธ เวลาพระองค์จะ กล่าวกับผู้ใดนั้นจะเจริญกรุณาหรือจะเจริญเมตตาก่อนแล้วพระองค์จึงกล่าว อันสภาพจิตของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นจึงเป็นจิตที่สงบร่มเย็น เสียงนี่เป็นจิตตชรูปใช่ไหม เสียงเป็นจิตตชรูปมาจากพระมหากรุณาธิคุณมหากรุณาธิคุณนั้นเป็นมหากิริยาจิต ซึ่งสมุฏฐานก็คือมหากิริยาจิตมหากิริยาจิตอันนั้นเนี่ยเป็นจิตที่ได้รับการบ่มการอบรมการสะสมมาตลอดระยะเวลา4 อสงไขยแสนกัปเพื่อที่จะได้มากล่าว ให้โอวาทแก่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้เราทั้งหลายได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังกันถ้าเป็นของคนโบราณก็จะได้ยินได้ฟังพระสุรเสียงคือเสียงของพระองค์โดยตรงแต่ของเราในยุคนี้ก็พอบันทึกมาเป็นหนังสือเป็นอักษรอ่านแล้วก็ยังนึกไม่ออกเอ๊ะเสียงจะเป็นอย่างไร ก็พยายามนึกถึงโอ้เราเนี่ยบุญน้อยนะโสตวิญญาณไม่มีเพียงพอที่จะได้ยินเสียงแบบนั้นแล้วเราจักขุวิญญาณก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เห็น พระลักษณะผู้ที่มีสีหน้า เป็นที่รักใคร่ของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย คือเมื่อไหร่เราจะได้มีบุญนะให้ได้ยินพระพุทธเจ้าเรียกชื่อเราเนาะก็บอกว่าชื่อของตัวเองนั้นเป็นคำที่ทุกคนฟังแล้วเพราะมากเขาว่างั้น ถ้าหากว่าพระผู้มีพระภาคนะเป็นที่เราเคารพสักการะนับถือบูชาเทิดทูนแล้วเรียกชื่อเราอะเนาะ คงจะมีความสุขมากก็บอกว่าพระบางองค์สมัยพุทธกาลนะ อยากให้พระพุทธเจ้าเนี่ยแสดงธรรมโดยเรียกชื่อตัวเองมานั่งฟังธรรมเนี่ย เมื่อไหร่พระพุทธเจ้าเอ่ยชื่อเราแล้วแสดงธรรม บางคนนี่ตั้งความปรารถนาไว้อย่างนั้นเลยนะ เสร็จวันไหนพระองค์ไม่ได้เรียกชื่อแหมไม่ผ่องใสเลยไม่สดชื่นง้อย พระองค์น่าจะเรียกชื่อเราแล้วพระองค์น่าแสดงธรรมแต่พระองค์นี่ไม่ได้ตามใจใครนะ คือสิ่งนั้นเป็นประโยชน์เป็นสาระ มีคุณค่าพระองค์ก็ทำถ้าไม่เกิดประโยชน์นะ นั่งทั้งคืนก็ไม่แสดงธรรม บางสูตรเนี่ยนั่งทั้งคืนไม่แสดงไม่พูดแม้แต่คำเดียว ไปพูดสว่างแล้ว อย่างบางแห่งเนี่ยไปฉัน7 วันไม่อนุโมทนาแม้แต่ครั้งเดียวบอกบริษัทไม่บริสุทธิ์ไม่ควรแก่การแสดงธรรม มีอยู่ครั้งหนึ่งสมัยที่เขาถวายทานที่ไม่มีทานอื่นเสมอนะของพระเจ้าประเสนทิโกศลนะ ทีนี้มีอำมาตย์อยู่คนหนึ่งเนี่ยไม่พอใจที่พระราชาเนี่ยทำบุญอย่างนี้กลัวพระคลังจะหมด พระองค์ก็ฉันเสร็จก็กลับฉันเสร็จก็กลับก็แปลกใจทำไมพระองค์ไม่อนุโมทนาบอกบริษัทไม่บริสุทธิ์ ก็ว่าคนตนีนี้ไปเทวโลกไม่ได้เพราะอำมาตย์คนนั้นเนี่ยความตนีเกิดขึ้นในจิต มัจฉริยะเกิดขึ้นในจิตโอ้ยหมดแต่เลี้ยงพระเลี้ยงสงฆ์เลี้ยงอะไรอยู่อย่างนี้เดี๋ยวก็หมดตัว <laughs> มันคล้ายๆกับเทวดาที่เฝ้าบ้านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะเทวดาที่อยู่ซุ้มประตูบ้านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็มีลักษณะเดียวกัน มัจฉริยะเจตสิกนะหรือว่าจิตประเภทขาดมุทิตาเกิดขึ้น มันก็จะทำให้ ไม่ยินดีนะไม่ยินดีที่ คนให้ทานเป็นต้น ทีนี้ต่อไปนะว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเนื้อความนี้ พระโบราณอาจารย์ทั้งหลายจึงกล่าวคาถาประพันธ์ในพระลักษณะนั้นว่า พระมหาบุรุษไม่ถลึงตาดู ไม่ค้อนตาดูไม่ชำเลืองดู เป็นผู้ตรงมีใจตรงเป็นปกติ แลดูพหุชนด้วยปิยะจักษุ เขาบอกว่าแลดูด้วยสายตาอันเป็นที่รักนะปิยะแปลว่าเป็นที่รักใช้สายตาด้วยเมตตาด้วยความหวังดีด้วยความปรารถนาดี ตาของเราเนี่ยเขาบอกว่าตานี่เป็นหน้าต่างของ ดวงใจหรือว่าจิตใจเลยนั่นแหละ อันถ้าลักษณะสีหน้าแววตาเนี่ยฟ้องได้เลยว่าสภาพจิตคนนั้นขณะนั้นเป็นอย่างไร จิตเป็นโทสะตาจะเป็นอย่างไร จิตเป็นโลภะตาจะเป็นอย่างไรจิตเป็นโมหะตาจะเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าจิตเป็นโทสะเนี่ยตามจะดูแข็งกร้าว ถ้าหากว่า จิตเป็นลักษณะโมหะ ตาละห้อยเลย ฟุ้งซ่าน สายตาเนี่ยถ้าดูอะไรก็ดู ไม่ได้ดูอยู่กับที่หรอก ไปเรื่อย แต่ถ้าหากว่าสายตาที่เป็นเมตตาจะเป็นสายตาที่เป็นไปด้วยกับความชื่นชม ความชื่นชมตื้นตันลักษณะเนี่ยนะมันก็จะประกาศออกมาทางตาเพราะว่าสายตานั้น ช่วยบอกเรื่องจิตตชรูปเป็นอย่างดี เพราะว่าสีนี่แปลว่าประกาศ <laughs> รูปเพราะอาจว่าประกาศสีนั้นๆเนี่ยประกาศอย่างถึงจิตของ คนเหล่านั้นเลยนะเพราะว่าสีบางอย่างก็เช่นสีหน้าแววตาก็เป็นลักษณะของจิตตชรูปด้วย อันการใช้สายตาในการแลการเหลียวเนี่ยนะ ของอาตมาเมื่อก่อนไม่เคยคิดแล้วนี่ก็เป็นเครื่องมือของการทำกรรมเหมือนกันเลยเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าเราเคยคิดแต่ใช้มือใช้ไม้ใช่ไหมใช้มือใช้ไม้ใช้วาจาเนี่ยเราก็มองเป็นกรรม แต่ในขณะเดียวกันนะการกลิ้งกรอกสายตาเนี่ยนะก็เป็นเครื่องมือของการทำกรรมเหมือนกัน ถือว่า เป็นจิตตชรูปใช่ไหม รูปนั้นเกิดจากเจตนาเป็นต้นเป็นปัจจัยฉะนั้นเจตนานั้นอาศัยเครื่องมือคือจิตตชรูปเนี่ยก็ทำกรรมพัน จิตตชรูปเหล่านี้เนี่ยก็เป็นตราด้วย ถ้าคนที่ใช้สายตาด้วยเมตตา สายตาก็เป็นสายตาที่น่าดูน่าชมเป็นต้น แต่ถ้าหากว่าใช้สายตาประเภทโทสะคนนั้นเนี่ยบอกไม่มีใครกล้าสบตาง่ายๆ ฉะนั้นการใช้สายตานั้นก็เป็นเครื่องมือแห่งการทำกรรม เมื่อเป็นเครื่องมือแห่งการทำกรรมเนี่ยสำเนียกสังวรใส่ใจไว้เถอะ ในขณะที่เราแลเราเหลียวไปเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย กลิ้งกลอกสายตาเหลียวซ้ายแลขวาเนี่ยสังวรเถอะว่า นั่นแหละเป็นนิมิตแห่งการทำกรรม เราเคยได้ยินแต่นิมิตการทำกรรมประเภท ใช้ปืนใช้มีดใช้ไม้ให้ข้าวให้ของใช่ไหมแต่การกลิ้งสายตาแต่ละวันแต่ละวันนี้มากมายมหาศาลทำอย่างไรจึงจะมองด้วยสายตาที่เป็นกุศลได้ ถ้าหากว่าเราไม่ฝึกไม่ศึกษาไม่อบรมก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก เป็นเรื่องที่น่าเสียใจโอ้ยมีดวงตามาตั้งนานใช้ตามาเป็นสิบสิบปีแล้วน่าจะเอาตาเนี่ยเป็นนิมิตแห่งการทำบุญบ้าง <laughs> สายตาเหล่านี้เนี่ยนะเราคิดดูว่าทำไมเนี่ยคนบางคนจึงตาเข ทำไมบางคนจึงตาเอียงทำไมบางคนจึงตาเหล่ ทำไมบางคนเนี่ยตาขาวมาก ตาขาวมาก เพราะนี่ไม่เป็นเครื่องหมายของการทำกรรมทำไมบางคนตาบอดข้างเดียว ทำไมบางคนเนี่ยลืมตามองมากแสบตาอยู่ตลอดเวลาเพราะกรรมเนี่ยเพราะนี่ก็เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของการทำกรรม นั้นท่านจึงอธิบายว่า ไม่ถลึงตาดูคือไม่เพ่งตาดูด้วยอำนาจความโกรธเหมือนปูนำตาออก เคยไหมเคยมองใครด้วยความโกรธไหม นั่นน่ะตราบาปเลยนะทำเหตุไม่ดีไว้แล้ว ไม่ค้อนตาดูก็คือไม่ชายตามองคือว่ามองด้วยความโกรธนะเคยไหมใช้ตาที่แข็งมากเลยนะ จะบอกว่ามองให้มันตายได้ก็ยิ่งดี บางคนเนี่ยเป็นลักษณะนั้นเลย บางคนเนี่ยเป็นประเภทสายโทสะนี่จะเป็นลักษณะนั้นนะจะใช้บังคับด้วยการใช้สายตาที่แข็งมาก หรือพวกประเภทฝึกกสิณเยอะๆเนี่ยตาก็จะแข็ง มันจะจ้องอยู่ที่เดียวมาก ประเภทฝึกสายตาแข็งเนี่ยถ้าหากว่าเจอคนชนิดนี้เนี่ยหูเราเนี่ยกลัวเลยนะตาเนี่ยมันมีอานุภาพมีเดชมาก แต่ถ้าคนที่ใช้สายตาแบบประเภทโทสะเนี่ยใครเห็นแล้วก็อยากวิ่งหนีไปเป็นไปไกลที่สุดเลยนะคือมันน่ารังเกียจอ่ะคือสภาพจิตที่เป็นสมุฏฐานให้สายตาแบบนั้นเกิดขึ้นจิตชนิดนั้นเป็นจิตที่น่ารังเกียจ เป็นจิตที่มีโทษพันโทสะนั้นจึงไม่เป็นที่ปรารถนาของทุกหนทุกแห่งนั่นแหละ บทว่าไม่ชำเลืองตาดูความว่าผู้ที่โกรธหลับตาไม่ดูในขณะที่คนอื่นเขาดูกลับโกรธมองดูผู้ที่เดินไปอีก พระตถาคตไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไม่ได้ใช้สายตาที่ประกอบไปด้วยจิตที่เป็นบาปเป็นอกุศลเป็นสมุฏฐานแบบนั้น คำว่าเป็นผู้มีใจตรงเป็นปกติความว่าเป็นผู้มีใจตรงเป็นผู้เพ่งตรง คือเป็นผู้เพ่งอย่างเปิดเผยคือไพบูลย์กว้างขวางเช่นเดียวกับ ใจตรง บทว่าดูน่ารักคือพึงดูด้วยใจรัก กรรมคือการดูด้วยจักษุเป็นที่รักของมหาชนตลอดกาลนานชื่อว่ากรรมในที่นี้ก็คือใช้สายตาที่เจริญเมตตานั่นเองผู้ที่มีเมตตามากๆนะสายตาจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง สายตาที่เกิดขึ้นขณะโทสะจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง อันถ้าหากว่าผู้ใดสังเกตสภาพจิตของตัวเองมากๆนะ มองอย่างเดียวกันมองวัตถุสิ่งเดียวกันถ้าสภาพจิตเป็นอย่างหนึ่งเนี่ยนะจิตตชรูปเกิดขึ้นจะอย่างหนึ่งเหมือนกัน ถ้าหากว่าโทสะเกิดขึ้นนะแม้แต่สายตามันไม่ได้พักผ่อนเต็มที่เกร็งอยู่ในตัวของมัน แต่ถ้าหากว่ากุศลจิตเกิดบ่อยๆมันเป็นการพักสายตาในตัวด้วย สังเกตดู ผู้โกรธเมื่อแลดูย่อมเป็นเหมือนตาคนตาบอดข้างเดียวโกรธมองด้วยความโกรธนะ เหมือนตากาย่อมเป็นคนตาเหล่และตาขุ่นมัวทีเดียว เรียกว่าคนตาขุ่น บอกว่าบางคนเนี่ยตาเหลือกตาเหลืองเคยได้ยินไหม มีโจรเพชฌฆาตฆ่าโจรเนี่ยเขาเป็นคนที่ตาเหลือก ตาเนี่ยเหลืองตาไม่ใส ผู้ที่มีจิตใจผ่องใสเมื่อแลดูปราสาทมีสีห้า ของตาทั้งสองนั้นก็ปรากฏ เรียกว่าด้วยกุศลจิตอย่างนั้นนะ ก็ตาของพระตถาคตย่อมทรงแลดูอย่างนั้นอันหนึ่งโลกพร้อมทั้งเทวโลก จงดูรู้ความที่พระตถาคตนั้นทรงแลดูด้วยจักษุเป็นที่รักตลอดกาลนาน ด้วยเหตุดังนั้นพระมหาปุริสลักษณะสองประการ กระทำความสมบูรณ์แก่พระเนตรย่อมเกิดขึ้นชื่อว่าคล้ายกรรม สภาพเจตนาที่เคยมอง เอาไว้เนี่ย เป็นสายตาที่ดีคิดดูนะว่ากรรมที่จะมาแต่งให้ได้มหาปุริสลักษณะเนี่ยนะ กรรมที่เจริญประเภทเมตตามากๆมองด้วยสายตาอันเป็นที่รักมาแต่งตาของพระองค์ กรรมบางอย่างมาแต่งสีผิวใช่ไหม กรรมที่แต่งสีผิวกรรมประเภทไหน กรรมที่แต่งสีผิวก็กรรมประเภทให้ผ้าละเอียดเป็นต้นนั่นเอง ฉะนั้นกรรมตั้งมากมายนะมาแต่งแต่ละอย่างแต่ละอย่างให้ ข้อความในบาลีว่าพระองค์นั้นเสวยวิบากอันเป็นผลบันเทิงอยู่ในสุคติทั้งหลาย มาในโลกนี้มีดวงพระเนตรดุจตาโค ตาวัวเนี่ยดูไม่เป็นพิษเป็นภัยจริงๆนะถ้าใครเคยสังเกตตาวัวเวลาลืมตาดูนะ แต่ตาของสัตว์บางอย่างเนี่ยดูเป็นพิษเป็นภัย แต่ว่าตาวัวนั้นดูแล้วสบายตาเหมือนกัน ไม่มีพิษดูเรียกว่าตาเซื่อๆนะ ถ้ายิ่งแบบวัวที่จะไปฆ่าด้วยตาเนี่ยน่าสงสาร แต่ตาวัวเนี่ยจะดูไม่น่ากลัว แต่ถ้าตาสัตว์อื่นๆเนี่ยบางทีถ้าตาเสือเนี่ยโอ้โหแค่เลี้ยวมาเนี่ยเราก็เสียวแล้ว เพราะฉะนั้นพระองค์นี้มีพระในตาดำสนิทมีการเห็นแจ่มใส พวกมนุษย์ผู้ประกอบในลักษณะศาสตร์ มีความละเอียดผู้ฉลาดในนิมิตมีบทมากฉลาดในการตรวจ เห็นในตามีสีดำสนิทและดวงตาเป็นดุจตาโค จะชมเชยพระราชกุมารนั้นว่าพระองค์นั้นเป็นที่น่ารัก พระมหาบุรุษดำรงอยู่ในคฤหัสถ์เป็นที่เห็นน่ารักเป็นที่รักของชนมาก ก็ถ้าพระองค์ละเพศคฤหัสถ์เป็นพระสมณะแล้วย่อมเป็นที่รักของพหุชน และยังชนเป็นอันมากให้ส่างโศก พระองค์นี้เป็นที่รักของคนด้วยและพระองค์นั้นสามารถที่ขจัดความเศร้าความโศกของสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ด้วย อันผู้ที่ มีความทุกข์ทางใจมากๆนะถ้ายิ่งสมัยก่อนคนที่มีปัญหาในชีวิตมากๆหาความสงบความร่มเย็นให้แก่สภาพจิตตัวเองไม่ได้เลยเนี่ย คนประเภทนั้นได้ศึกษาพระธรรมคำสอนเนี่ย ค่อยยังชั่วหน่อย แต่ว่าคนอื่นในของอาตมาเนี่ยเป็นอย่างนี้มาตลอดเลยนะเป็นคนนะว่าโทมนัสลึกๆมานาน พอถ้ามันมาศึกษาพระธรรมคำสอนแล้วจึงรู้สึกว่า ค่อยโล่งใจหน่อยแต่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่มองอะไรมันเครียดตลอดเลย หาความสุขกับเขาไม่ได้หรอกคนอื่นเขาสนุกเอ๊ะเรามันสนุกยังไงวะมองไม่เห็นทางเลย คนอื่นเขามีความสุขเขาก็อายุเท่าๆกันเนี่ยเขาก็เพลินสนุกเราไม่สนุกเลยอ่ะไม่รู้มันเป็นอะไรพอมาศึกษาพระธรรมคำสอนนะมันค่อยโล่งๆใจหน่อย แต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจมากนะไข้ยังมีขึ้นเป็นพักๆนะไข้ใจยังไม่ถึงกับส่าง แต่ก็ถ้าหากว่าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้มันเป็นอะไรมันทุกข์โดยที่หาสาเหตุไม่เจอ